แล้วเราก็ก้าวมาไกลกว่าที่เคยคิดหวัง บนถนนดนตรี เป็นการทำงานแข่งกับเวลาที่ไม่เคยเหนื่อย เวลาที่ไม่เคยรอคอย ชีวิตเหมือนกับเวลาอยู่อย่างคือ ไม่มีวันหยุด ยิ่งทุ่มเทเท่าไหร่ ความท้อแท้ก็วิ่งตามมาติดๆ จะมีสิ่งใดเล่า ปลอบประโลมในยามเหนื่อยล้า ได้ดีไปกว่าธรรมะและธรรมชาติที่เหลืออยู่ เพื่อปลุกจิตสำนึกในส่วนดีที่ทุกคนมีอยู่ เพื่อปลอบโยนคนดีๆของสังคม เพื่อปลดเปลื้องความเห็นแก่ตัวออกจากจิตวิญญาณ และปลงความไม่เที่ยงของสังขาร เพราะว่าเวลาชีวิตเหลือไม่มาก เราจึงทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ขอให้ทุกคนก้าวไปในทางที่มุ่งหวัง เพื่อสันติสุขของสังคม และสันติภาพของโลก หากเส้นทางตะวันเป็นเส้นทางเดียวกับคุณ เราก็คงได้พบกัน